มาดิมาหนึ่งหนึ่ง test test เหรอ test live
ไอ้เบสไอ้เบสยิงทะลุใส่พี่ไม้พี่ไม้ร้องเลยเนี่ย
โอ้แล้วที่คอมคอมกูก็เร็วจัดอะไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้เฮียรุ่นน้องที่เรียนกูแม่งไอ้เฮียมันกดห้าจนขึ้นอิมสามเลยวะขยันจังวะ กดห้าแต่ว่า
ไหนลองลองดิมัน
กดห้าแต่ทำไมมีแรงแพททุกเกมเลยวะ
ขยันไง
ไอ้เฮียขยันจัดอะ เออ
ดูนี่หน่อยเรดิโอป้าบาน
Nothing stays hidden from me. Nothing.
แล้วเหมือนมันนั่นอะทีมเมลติกบูเนี่ยเหมือนปะ
เหมือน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 มาก
มาแล้วโดน
โคตรเหมือนอะ
มาครับมา
แต่ถ้าใส่แว่น ก็คือ
โหหยิบหยิบโดเมนมาเล่นหน่อยดูดิ
อะไรมันหัดหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เชื่อครับ ไม่ไหวเลยให้พีไปไอพียังโดนเขาในแรงอยู่เลยอ่ะ นั่นเด็กเด็กนั่นน่ะที่ไปเล่นว่าไฮเทนน่ะ
เหมือนรุ่นใหญ่เลยอ่า
I must survive to protect my
<laughs>
รุ่นใหญ่
family.
เนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เล่นงาน
I can't lose them.
มันบอกมันไปตามเต้นซี
I can't feel that pain again.
เออว่ะเดี๋ยวเราบอกมันตายเต้นดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีใครมาตามเลย
My ultimate is ready.
มามามานะครับ test live เปิดไปเลยไม่การหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ไลฟ์อะไรวะตอบอ่ะ
ตัก คอมกูไหวปะเนี่ย
มาเลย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 
มันแหลกกว่าเรา
เอายังเอายังเอารอมันเปิดกันละ
มันไลฟ์สองอย่างมันต้องสมมติถ้าเกิดกูจะไลฟ์ทาง YouTube ทาง TikTok กูต้องกดไลฟ์ทั้งสองอันอะ
มันกดมันใช้มันใช้ตัว Restream ไม่ได้ปะ
เออมันใช้ไม่ได้เว้ย ดูลองมันลองมัน
ไหนดูดิไม่เห็นมีภาพอะไรขึ้นเลยเอา
อุ้ย
Okay, step
อ้าวโดนแล้วอ้าว
take what's useful.
เอ้ยโดนกันเลย
ปรับ frame rate ได้ปะเนี่ย
Good work, friends. Keep using my vision to your advantage.
ไหนไหนไหนมันส่งลิงก์ TikTok มาดิ
เออกูเช็คดิแล้วนึงนะขอดูก่อนแม่งแหลกปอย
ภาพลื่นอยู่นะ
อ๋อ
แต่แต่อันนี้มันเป็นไลฟ์แบบว่าเต็มจอปะ
ส่งลิงก์ไงนะ
เต็มจอเพื่อน
ส่งลิงก์ไงวะ
ทำไมกูไม่เห็นอะไรตัวเองไงเฮียกูโดนผีหลอกปะวะ
ไหนส่งไลน์มาดิเดี๋ยวกูลองเปิด TikTok กูละ
อืม
อ่ะ
TikTok เติ้ลสี่ไลฟ์
นี่นี่นี่ลิงก์นี่
กูยังไม่เห็นอะไรตัวเองเลยเฮียผีหลอกปะวะ มันต้องมันต้อง search ยังไงอะ
มันหมุนอะ
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วนี่ไง
จริงเหรอ
เนี่ยคนดูสามคนเนี่ยคนดูสี่คนแล้วเนี่ยเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกอ่ะอีหมูดิเฮีย
เฮ้ยคนดูหกคนแล้วเต้นคนเยอะ
กระตุกปะ
ไอ้วัด
กูกลัวมันก็มันตัวมันค้างมากเลยอะเวลาหันหันอะ
วัดไปเดี๋ยวกู stream สไนป์ TikTok
ไหนมึงลองเล่นดิ
อ่ะลองเล่นในหนึ่งหนึ่งก่อนดีมา อะไรวะเลยวัดเด
ถ้าไม่ลื่นก็ช่างแม่งอะ
เฮ้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยคนเข้าเยอะจัง
เรื่องไงไม่หมุนไม่
ลื่นลื่นลื่นโอ้ยคนดูเยอะจัดแต่เต้นเป็นสิบคนอ่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออ
มึงกระตุกไม่กูเนี่ยกระตุก คนเล่นน่ะ
กูไม่กูกูดูในไลฟ์ไม่กระตุกเลยนะลื่นนะ คนดูว่าไงครับ
กระตุกปะวะไม่รู้วะ
ก็ตีมแค่ TikTok เนี่ยก็ได้ปะไม่ต้องตีมสองนะครับ
เออมึงลองจริงแค่ไหนดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากระตุกเดี๋ยวลองแค่ใน TikTok
I find them. I kill them.
แววแววแวว
เดี๋ยวตีมไปก่อนตีมไปก่อนเนี่ย
แวว
ก็เดี๋ยวทำคลิปแถลง สวัสดีครับวันนี้ผม
เลยค่ะ
เติ้ลซี
โอ้โห
ผมมีเรื่องจะมาแจ้ง
ไม่ใช่เพื่อนอันนั้นตอนเด็กเพื่อน
เนี่ย ผมมีเรื่องจะมาแจ้งทุกคนครับผมจะไม่อยู่
เฮ้ย
Must.
อย่าแซวเสียอย่าแซวเสีย
เอออันนั้นกูตอนเด็กเพื่อน
หลังจากนี้ผมจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
สวัสดีครับผมนายภูมินทีวราวิทย์ครับชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลครับ เอา
หลังจากนี้ผมจะไม่อยู่ที่นี่แล้วทุกคนอย่า
เฮ้ย
คิดถึงผม
The same old.
เฮ้ย
<laughs>
เออพูดเหมือนเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไม่
เหี้ย
ไม่มีเหรอ <laughs> แล้วผมทำไม
คนดูห้าคนแน่ต้นสวัสดีคนดูเดียว
สวัสดีครับอีหมูครับสวัสดีอีหมูทุกคนนะครับ
โอ้ยโอ้ยด่าคนดูเดี๋ยวคนดูด่า
เฮ้ยกูกด report
นะครับอีหมูอีกบอ่ะ
นะ report report รายงาน กิจกรรมที่ผิดกฎหมายเนื้อหามีความรุนแรงการก่อกวน
โอ้โห
โอ้โห
กดจริงแล้วน่ะ
We know more than we did
เฮ้ย
การฆ่าการฆ่าตัวตายการ
before.
ทำร้ายตัวเองการ
Let's use
โอ้โหโอ้โห
ฉ้อโกงภาพ
โอ้โห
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 เปลือย
โหโห
โอ้โห
ไม่ต้อง stream แล้วมั้งไอ้เหี้ย
ขอให้ทั้งหมดเข้าไปสู่อีหมู
เฮ้ยเฮ้ยม็อบ
เนี่ยคนก็ดูเต็มเลย
เดี๋ยวเด้ คนดูแบบเป็นสิบคนอ่ะไอ้เหี้ย
อยากลอง deathmatch อ่ะเดี๋ยวลองเนี่ยหนึ่งหนึ่งเอ้า
เอามาในประเด็นได้แบบได้แบบหนึ่งหนึ่งไป
กูแพ้กูแพ้ยับเลยอ่ะ ไม่เอาเอาในนั้นนี่มันจะได้รู้แหลกไหมไอ้
We were revealed.
อ่าโอเคโอเคโอเค
นี่มันลื่นอ่ะ
อันนี้จบแล้วนะ
เออ
อุ้ย
No boy, run.
เฮ้ยแต่ขนาดหนึ่งหนึ่งกูยังรู้สึก
One of my cameras is broke.
ว่า
หนึ่งหนึ่งมันไม่มีมันยังลื่นนะเว้ยไอ้เหี้ย
เออมันแต่กูเล่นกูทำไมมันหนึ่งหนึ่งก็แปลกๆนะ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวแล้วแค่ TikTok อย่างเดียวพอ
White clean. If they try
ที่ตอนอย่างเดียวพอไม่ไหว
I'll see it.
ไม่เดียวเขาไม่ไหว เกมคอมแรงเกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องแค่ TikTok ปะเขาคนอื่นเขาก็มาอะไรที่อื่นกันอะแบบเวลา
สตรีมโคตรลื่น
TikTok เขาก็
ผมเลยก็เปิดกล่อง
ใช่
เจ บี ครับทุกคนวันนี้ผมจะ
อะ
เฮ้ยเก่าเยอะนี่เหรอ
กล่อง เอ วี หรอ
Give me a moment.
การ์ดจอส่งแล้วครับ
ก็ต้องส่งนะครับมาไลฟ์สดหน่อยนะ
<laughs>
เดี๋ยวกูทำอีกเนี่ยเดี๋ยวกูทำอีกเนี่ยเดี๋ยวกูทำอีกเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวกูทำช่องเอ้ย เดี๋ยวกูไปทำช่อง YouTube บ้างดีกว่าที่บอกมาส่งแล้วครับ
วูตติ้งมาส่งแล้วอะไรของมึงอะ
เฮ้ย เออว่ะแต่แกะกล่องแท้เองไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกูส่งเลยมอสเขาบอกว่า
เร็วอันนั้นดังด้วยนะเว้ยวูตติ้งมาส่งอ่ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
มาส่งเหรอ
เดี๋ยวมีคนมาถาม พี่สั่งวูตต่องมากี่บาท
ต้องไลฟ์สดได้ไหม
ที่สั่งมาห้าพันบาทครับ
พี่สั่งมาจากที่ไหนพี่สั่งตอนไหนพี่สั่งมาเมื่อไหร่ของถึงกี่วัน
โอ้โห
They're usually
มาถามไป
โอ้โห
distracted once I reveal them.
ถามถามเยอะจัง
หลายพันบาทไหมครับ
สั่งมาประมาณหลายพันบาทเลยครับพี่ชาย
หลาย สั่งมากี่ร้อยบาทครับ
พันบาทครับผม เฮ้ย
What?
สั่งมากี่ร้อยบาทครับ
Wipe the prints from your guns.
ร้อยบาท
ร้อยเหรอ
It's just good crime scene etiquette.
เดี๋ยวเปลี่ยน
ให้เจอแมน
อุ้ย
อืม
ทำไมเก่งจังอะเท็กเจอร์
Last round in the half.
Nothing will be saved after this.
กระโดดเขานวดมานะเอา
Okay,
<laughs>
เอ้ากูโดนอีกทีหนึ่ง
let's get set up.
โดนไม่โดนโดนก็ให้ลูกพี่เรานิดอ่ะ
ลูกพี่พี รุ่นใหญ่
ลูกพี่พี
โอเคใช่
ไอเบสด้วยอ่ะไอเบสไอเบสนี่หนึ่งหด
เฮ้ย
Switching sides.
Time for a break.
เอเออเว
เออ
รุ่นใหญ่
สหนึ่งโหด
รุ่นใหญ่ฮอน
รุ่น
I can't
ใหญ่คน
ใหญ่ฮอน
them yet.
ใหญ่คนนะ
Can feel them getting ready.
รุ่นใหญ่
ไอเบสมันไปแข่งอะไรของมัน
เออ
โอ้ย
They will scurry, and then they will die.
พี่ครับผมเปิดวาโลไม่ได้มันเกี่ยวกับคอมเหรอครับ
I will find you.
ฮะเกี่ยว
อุ้ย
เกี่ยวเกมครับ
กับอะไรเหรอครับเกี่ยวกับอะไรเหรอครับเกม
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เห็นกูเห็นตัวเฮียออกมานี่ก็ไม่รู้ว่ะ
เกมกาก กู <laughs> บินมาผิดเวท <laughs> โอ้ย
I find them.
ทำไมกู ล่วงรัวๆเลยวะ
I kill them. Simple as that.
เนโกซิล่าแพ้ให้กับไอ้นี่สแลช
แค่หาใครนะ
แพ้สแลชเหรอเอ้า
เอ้าไอชินเพื่อนรัก
เพื่อนรักกูเพื่อนรักกู
ไอเนโกซิล่า
เฮ้ยเฮ้ยเกาหลีอะ ก่อน
<laughs> โอ้ย
วะ
I will see you again.
จอ refresh rate เท่าไหร่
Where will they go this time?
ร้อยหกห้า ครับ แต่ร้อยหกห้า ปลอม
The spike is still in base.
ความจริงมันแค่หกสิบ
ไหนมีคนถามเหรอทำไมแชทกูไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่ใช่เพื่อนใน YouTube เพื่อนใน
อ่า
YouTube
เขาบูทเฮิร์หรือเปล่าครับใช่ อุ้ย
Oops.
มีด้วยเหรอครับจอร้อยหกห้าพี่โกหกหรือเปล่า
No one to interrogate. They will scurry. And then they will die.
โกหกครับ ใครเชื่อก็คือฉลาด
One of my cameras is broken.
เออโดนปีศาจเล่นงาน
Okay, it's fine.
โอ้ ปีศาจอ้อย
ปีศาจก้อยกองก้อยวู้ฮู้เฮ้ย
มัน
เอ้ยนี่ไง
ไอมอน
โดน
โดนละ
Time for a break. Now remember,
มอน
ว่าไงพี่
ปีศาจวี
ถึงเวลารัน ยัง
it's just good crime scene etiquette.
รันเหรอ
รันพอยร้อยพัน
เออรันพอย
<laughs> โอ้ย
คิดได้เหรอ
ไอพี่มันคิดนานนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
Squash the lie.
โดนละ
โดนโดนโดน
We're doing good. Let's do better.
เออโดนมุมเซนล่างเล่นงาน
ปีศาจวี
They have nowhere to hide.
ปีศาจก้อย กองก้อยอุ้ย
Okay, they're dead. Take what's yours.
เฮ้ยมุมนี้มัน กล่องจริงเลย
I saw their desperation.
ไอ้มุมกล่องเหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ย
Oops.
เฮ้ยมุมโกงมุมกอง
No one to interrogate.
เฮ้ยโดน
โด
If they try
โดนรุ่นใหญ่ตบ
น
I see it. I knew your every move.
เอ้า โอ้โหดีฟังบุก
It was sad watching.
อ่ะ
จริงฟังบุกมันโกงกว่าปะวะ
โอ้
ไหนขอลองได้ไหมได้ไหมอยากลองอ่ะไอ้ที่กลัวแม่งแหลกยับอ่ะดูดิดูค้างอ่ะคอมค้าง
เดนแมทเดนแมทอะไรเดนแมทนะ มาเร็วเลย
เล่นด้วยเล่นด้วย
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วลุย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 
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เข้าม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 า
เอามามามา
เข้าแป๊บเข้าแป๊บ
ปีศาจ
ไม่เข้าเลยเอ้ย
ก้อยกอง
โอ้ย
เล่น
ก้อย
กัน
อะ
ปีศาจอ้อย
ไม่ขึ้นปะ
ปีศาจก้อย
ปีศาจอ้อยเพื่อน
นะ ปีศาจก้อยตอนนี้
แล้วแล้วเดี๋ยวกู snipe stream
อ้าว
แบบว่าแคมป์รอยิงตั้งสี่
ตอนไหนอีกเหรอ
เดี๋ยว เออ snipe เด็ด
สไนทีมเดธแมทโว้ยไอเติ้ลโกยของดีมาขายไม่ซื้อวะ
ของดีว่ะแต่
อยากได้บันดอลใหม่อยากได้บันดอลใหม่
ตังค์ไม่มีเลย
ครับกำลังเข้า
เดี๋ยวดูมีดมันดิมีดมันหน้าตาเป็นไงวะโอ้มีดอันเบลเลอร์เลยพี่
มีดเหมือนพีรูดอะมันก๊อปอะ
เออ
ก๊อปใหม่วะ
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่มี Sheriff ว่ะ Sheriff น่าจะหนัก
เฮ้ยแต่มีดแบบ
รับ
แต่มีดแบบว่ายังไม่อัพก็คือมันเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนมีดแบบว่าอาคมอะ
นินาคม
เออดูดิมีดแบบว่าเอาไว้ลงไอ้เนี่ย ที่หยดอะ
ที่หยดอ่ะ
ที่หยดเหรอ
<laughs> ใช่เพื่อน
อ๋อ
ที่ลงอาคมที่หยด
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่นะมี Sheriff ในมือ
เหมือนเหมือนเหมือน
ปักอะ
อยากได้ Sheriff เนี่ย
เหมือนเหมือน
ปักต้นไม้อะ
น่าจะหนักแน่นอยู่นะ สีอะไรสวยสุดวะ
เนี่ย
เราเข้าอารมณ์ไม่ได้
สีม่วง
เออไอ้ได้แล้ว
เฮ้ยทำไม Sheriff มันอะไรอันใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย
เนี่ยนะ
จริงจริง
หลังๆเนี้ยน่าจะยิงผมเพื่อน
ยิมไผ่อะ
เริ่มเลอะเทอะนะไอ้เหี้ยทำมันใหญ่อะไรขนาดนี้วะ
แต่เชอรี่เสียงมันแน่นอยู่นะ
ใช่หรอฟังหน่อย
ก็คือไปเล่นรหัสเพื่อนกูมา
เฮ้ย
ไม่ได้เวทมันไม่ตอบตรงกับแชทเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมโห ไม่ขึ้นเลยพี่อุ้ยโอ้โห กูนึกว่าโอเวอร์ได
เข้า
โอ้ได้เหรอ
มัน ก๊อปโอเวอร์ไดนี่หว่า
โอ้เมื่อไหร่โอได้เข้าครั้งเนี้ยโอ้โอได้กับปีศาจอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ยครบแล้วเนี่ยมันเด้า
ปีศาจมาง่ายม่อนรอเดี๋ยวก็มา
ปีศาจปีศาจปีศาจโอได้ปีศาจโอได้โหโหครบแล้ววันดอลทุกก็บอก
เนี่ย
โอ้ย
เออช่วย อ่าขอเข้าร่วมละ
นี่นี่นะเดี๋ยววันนี้กูจะเล่นแต่ Phantom เป็น Texture
ไปเท็กเจอร์
I am Texture man
หนึ่งสามสองสี่ครับ
ใช่ป่ะแต่กูเล่นหนึ่งอะไร
Match found.
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเล่นหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งดิ
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งปอนวิกเหรอ
โอ้
เป็นปอนวิกกันดิ
เฮ้ย
โอ้แล้ว
ด่านใหม่ด้วยเอ้า กูกระโดดโยนแม่งไอ้เหี้ยวิ่งไปตาย
กูว่าอืม
ดาบ
ได้ไหม
กระโดด
โคตร
กระโดดตึกอื้อ
เพิ่งเล่นครั้งแรก
ดาบแม่งหง่อมชิบหายกูพูดเลย
แล้วแล้วดูดิไลฟ์ TikTok แล้วคือ
โอ้ยนี่กระโดดให้ดูฮึบ
โหลดช้าจัด ภาพติดน้ำมันเลยวะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่ใครเนี่ย
ไหนเอาเดี๋ยวแรกนี่แบบใหม่อ่ะ
อันนี้บอมเฮียเหรอวะ B เหรอ B หรือ A
ก็มึง
A หรือ B
ใครอยากจะฆ่ากูกูไม่ให้ฆ่ากูโดดตกแม่งเลย
เออ
เฮ้ย
ถ้าอยากกระโดดตกเล่นอ่ะ
ปรับ ปรับแมปตรงไหนวะลืม
ไอ้เดี๋ยวกูกูเปิดกูเปิดก่อนเลยกูเปิดก่อนเลย
ไหนไป A ไหนไป B
Fight.
กูโดดด้วย
กูเอง
ครับ
ลาก่อยลาออย
คนแรก
แล้วก็
กูเป็นคนแรก
เอ้ยไปเราไปเล่นแมปใหม่เทสไหมอะเต้นจบวันเนี้ย
ลาก็ได้เพื่อน
ไปปะเล่น
และไม่
ได้
แมปใหม่
ลา
ไปแล้วลาก็
เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็
ร้อย ลืมสอบถามด้วย
ลากูน
ฮะ โหดไหมลากู
ราอู
เนโก้
อืม
นี่ก็
เนโก้
เฮ้ยทำไมทางมันเยอะจังวะที่เมาทางว่ะไฟเลยเนี่ย
ไอ้เฟรมมัน drop ๆจริงว่ะเวลาเล่น deathmatch
โอ้ยเอไซทำไมกูเล่นแล้วแบบกูจะอ้วกวะ
ไอ้นี่ต้อง TikTok อย่างเดียวหรอ
อืมน่าจะต้องติดต่อตัวน่าจะ
เฮีย
โอ้ไอโซ
เฮ้ยเดินส่งทางฮัลโหลน้องไม่เจอใครเลย อ้าวไอ้ขี่ตายแล้ว
ไอเล่นตัวอะไรบ้างเนี่ย
เอ้ยเฮียกูขี้เกียจหันแล้ววะ
ไอพีเล่นตัวอะไรเคออยเหรอ
ใช่เพื่อน เพื่อนกูขี้เกียจหันแล้ววะแล้วกูเล่นมาช้าแล้วแบบมัน
แมปแม่งกว้างเกินอะ
ต้องหันเยอะชิบหายเลยเหี้ย
โอเวอร์เล่นอะไรอ่ะ บีไอตีเล่นโค เฮ้ย ไอเคออยยิงกูสามเฮ้ยเอาเอา
ทำศพด้วยอ่ะ
เอาเอาเอาจอกูเอา
ไปอะไรแบบนี้ก็ลื่นใช่
Dominating.
เฮ้ยมุมมันเยอะไปไหนวะ
ไม่เยอะ
มีแค่นี
เฮียมึงอยู่
เฮ้ยเอาทีนี้ยืนหาพ่อมันตรงเนี้ย
้
เออเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้ยเอาหัวใจได้
เฮ้ย
เป็นทอม
เฮ้ย
เป็นดีดีว่า เฮ้ยมันจะยิงกูจากตรงไหนได้บ้างวะได้เอางงละเอา
ทุกที่
ไอ้ตรงนี้ไว้เฮียวุ่นวายหมดเลย
เอา เออเดินสำรวจแบบมา
เอ๊ะ
ทำไมมันแลยิงเหมือนรู้ว่ากูจะพีตรงไหนไวะไอ้เหี้ย
ทำไม กูว่านะเวลาสตรีมก็ต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งวะ
อุ้ย เออค่ะไอเคโอไอหุ่นกระป๋อง
ค้างเลย
อะไรตีไปอะไรมา
อะไรอะ
ได้ดิ
บอก แม่มันกว้างไหมวะ
นอน
เฮ้ย
โอ้เล่นเล่นสไนนี่คือแบบหวานหวานเลยอะไซส์อะไซส์อะไร
ตีนี่ว่ะ
หวานเลย
เนี่ยกูไซส์อะไรเนี่ย
หวานอะไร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 
หาไม่ออก หาหาไม่เจอดิว่า
หวานเรียบ
ไหน
ไซส์บีอะ
หวานหมูเปล่า
เออ
อ่ะมันรวยเหรอหมูหวานนะเปล่าเพื่อน
ใช่ใช่
หวานอ้อย
ห่างเอาอีก
อุ้ย แล้วคือที่อะไรตั้งโดนนี่ที่ปียิงเขาเขาไม่หันไปยิงรอยิงกูแม่ง
อ้อยหวาน
ไอ้เหี้ยมุมนี้มันสูงไปวะไอพีมุมข้างล่างข้างบนโคตรสูงเลย
ไม่มีเพื่อน
ฮะ
สูงไปอะไม่ชอบยิงมุมสูงเลย ยิงโดน เฮ้ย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 อ๋อค้างเหรอ
อะไรวะ
มีเหี้ยขี่เมาค้างไอ้สัส
ว่ะ
เดินเดินมึนๆเลยเนี่ย
เฮ้ยกูเจอกูเจอไอเค
มีเอสามนะเอ ห้าบักอยู่
เคโอในอีหมูข้างเนี่ย
เอาค้าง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 
เฮ้ยกูไม่อยากเล่นมันที่เล่นแมทแบบนี้เหี้ยนี่เลยสัตว์แรง
อ้าว
เอา
กันเลย
นอน
โคตรกาก
ถึงไม่อยากเล่นละแรง
ได้ได้
แบบสนุกอยู่แบบสนุกอยู่แบบสนุกอยู่
ไม่เล่นธรรมดา
อุ้ยโอ้โห
เลื่อนเจ็บมือแล้วเนี่ย หาทางออก
ออกซี่แมน
หาทางออกไม่เจอเห็นใจเถอะนะไอ้เหี้ยแบบว่า อุ้ยเอ้าโหยโดนหัวไม่ตายฟันท่อมโดนไฟ
โอ้
<laughs>
ครับครับ
เฮ้ยตรงนี้มันโดดได้ปะเฮ้ย
<laughs>
ไม่จะวาย
โอ้ โอ้ยแม่ง ทางเยอะไปหมดเลยวะ
เฮ้ย
กูกำลังจะกระโดดเลย
กดสลิงอยู่เนาะลุง
ทางมันเยอะไปหมดเลยวะเพื่อน
โอ้ยกูกระโดดอยู่กูตายอีกแล้วไอ้ตรงนี้ห้ามกระโดดหรอไม่นีออนโอ้ซิงซิง
Ten kills remaining.
ไม่นีออน
นีออนเพื่อน
เล่นอะไรนะ
นีออนไป
เอ้าคิดว่าตรงนี้เป็นบันไดหลอนหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะเยอะไอ้มัน
คอมกูน่าไม่ไหว
เฮ้ย
ไอ้ที่ต้องมาแล้วกว่าเหรอ
ทำไมไม่ยิงตัวสายเว้ย
แหลกอยู่
เทโอ
เว้ย
อืมเทโออะไรวะกูเทโอเนี่ยวะ
เฮ้ยเชี่ยตกใจ อุ้ย
โอ้ยแบบมัน สะบัดเยอะเกินนะ
โอ้ยเฮียเอ้ย
มุมมันเยอะเกิน
เล่นแล้วแบบจะอ้วกว่ะแบบเฮียเนี่ย
Five kills remaining.
มุมมีเป็นร้อยเลยพี่
จบตอนนี้ปิดใน YouTube ก่อน ไม่ต้องไม่ต้องจบ